จัดหนักจัดเต็มทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ประกาศ ยี่สิบสี่ แข้งไปสถานเอเชียเรียบร้อย ตัวดังไปครบสุพนัทธนวัฒน์เบนเดวิด ด้านซีกฮาร์ทหลุด โค้ชโย่งบอกเองชุดนี้โหดกว่าซีเกมแน่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในส่วนของความเคลื่อนไหวทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีกันอีกหนึ่งคลิปในการไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะ แล้วก็มีผู้ช่วยมากฝีมืออย่างโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์รวมไปถึงซาบาดอร์บาเลโรกาเซียนะครับ ณ ตอนนี้กำลังเตรียมทีมอย่างเข้มข้นในการไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมชาติไทยมีเวลาฝึกซ้อมกันมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้อุ่นเครื่องหนึ่งเกมด้วยการแพ้ทีมชาติฮ่องกงชุดใหญ่ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม นะครับจะเดินทางไปที่ประเทศอุซเบกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในช่วงค่ำๆนะครับ ก่อนจะเดินทางไปเนี่ยล่าสุดนะครับโค้ชโย่งได้มีการตัดตัวผู้เล่นของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ให้เหลือ ยี่สิบสี่ คนในการไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับ ไปดูกันว่ามีใครติดและใครหลุดกันบ้าง ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยก็โค้ชโย่งในชุดนี้เรียกไปสามคนด้วยกันนะครับ ก็จะมีนพพลละครพลจากบุรีรัมย์ สุพนัทสวดทรงจากทูแบงคอก แล้วก็เกียรติพลอุดมจากเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ ประตูที่หลุดไปสองคนเนี่ยก็มีโสพลนวิทย์ลักญาติกับวรุษสุขุนานะ ขณะที่กองหลังกันหน่อย โค้ชโย่งเนี่ยเรียกไปเจ็ดคนด้วยกันนะครับ ก็จะมีกฤษดากาแมนจากชลบุรี เอฟ ซี ทรงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี โจนาธานเข็มดีนะครับจาก โอ บี โอ เดนเซ่วันชาติชูสงจากพีทีประจวบนะครับ แล้วก็มีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี เอฟ ซี ยานิกดุสบอมจาก บี เอส ซี ยังบอย นาคินวิเศษชาติจาก บี จี แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับจาก โอ บี โอ เดนเซ่นะ ตำแหน่งกองหลังที่หลุดไปเนี่ยก็จะมีทิติทุมพรนะครับที่ไม่ติดแบ็คขวาจากโคราช แล้วก็ชนภัทรบัวพันธ์มีอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ไปแข่งขันรายการนี้ไม่ได้ก็น่าเสียดายนะครับ รวมไปถึงอนุศักดิ์ใจเพชรก็ไม่ติดในทีมชุดนี้นะ แต่ทว่าแนวรับก็ไว้ใจได้อยู่นะครับ มีกฤษดากาแมนยืนคู่กับโจนาธานเข็มดี มีแบ็คขวาอย่างนิโคลัสมิเคลสัน แบ็คซ้ายอย่างฉัตรมงคล ผมว่าอุ่นใจเลยสำหรับทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ในตำแหน่งกองหลังนะครับ ขณะที่แดนกลางกันหน่อย แดนกลางเนี่ยโค้ชโย่งเอาไปครบเลยนะครับ เอาไปเยอะเหมือนกันนะเอาไปแปดคนนะแดนกลางก็จะมีอิรฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์ปุรเชษฐ์ทอดสนิทจากเมืองทองจากกฤษพลพลจากขอนแก่นยูไนเต็ดเอกนิษฐ์ปัญญาจากเชียงใหม่ยูนะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรจากเลสเตอร์ซิตี้เบนจามินเดวิดจากออกฟอร์ดชันณรงค์พรหมศรีแก้วจากอูนิโอนอาดาเบ้นะครับแล้วก็ชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชจากเอสโตริวคือกองกลางโค้ชโย่งไม่ตัดใครเลยให้ไปกันหมดนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจในฝีเท้าของกองกลางชุดนี้พอสมควรเลยและแต่ละคนก็ฝีเท้าดีนะครับที่น่าเป็นห่วงอาจจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดูเหมือนจะน้อยไปหน่อยแต่มีธนวัฒน์มีชยพิพัฒน์ก็โอเคนะครับรวมถึงอิรฟานดอเลาะกับปุรเชษฐ์ทอดสนิทก็สามารถเล่นได้นะ จากนั้นก็อยากไปดูกองหน้ากันหน่อยกองหน้าในชุดนี้โค้ชโย่งเรียกไปห้าคนด้วยกันนะครับก็จะมีสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์นำทัพมากรวิทยาสาจากเมืองทองอาชิตพลธีรมจาก เอฟ ซี เอาบวกนะครับสิทธิโชคพาโสจาก เอฟ ซี ริวกิวแล้วก็แพทริกกุตาบสั้นจากเชียงใหม่สองคนในตำแหน่งกองหน้าที่หลุดไปเนี่ยก็จะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายกับมาเซลซีกฮาร์ดมาเซลซีกฮาร์ดนี่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับที่ไม่ติดอาจจะเป็นเพราะการฝึกซ้อมอาจจะไม่เข้ากับระบบก็เป็นไปได้นะครับโค้ชโย่งก็เลือกห้าคนที่ดีที่สุดแล้วก็เป็น ยี่สิบสี่ แข้งช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ในการไปสถานเอเชียนะครับก็ถือว่าครบและตอนนี้ก็โฟกัสได้อย่างเต็มที่ย้ำอีกครั้งหกคนที่ไม่มีชื่อเนี่ยก็จะเป็นโสพลวิทย์ลักญาติวรวุฒิสุขุนาทิติทุมพรอนุศักดิ์ใจเพชรชนภัทรบัวพันธ์ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็มาเซลซิกฮาร์ดนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะเดินทางไปที่อุซเบกิสถานนะครับขณะที่นักกีฬาอีกหกคนเนี่ยเดี๋ยวจะเดินทางไปสมทบกับทีมในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็ไปเจอกันที่อุซเบย์เลยก็จะมีสุพนัทเหมือนตากับอิรฟานดอเลาะแล้วก็นพพลละครพลสามนักเตะจากบุรีรัมย์ที่ยังติดโปรแกรมช่วยบุรีรัมย์ลงเล่นฟุตบอลถ้วยพอจบฟุตบอลถ้วยลีกครับในวันนี้เดี๋ยวก็จะเดินทางไปสมทบนะครับเช่นเดียวกับโจนาธานเข็มดีกับชันยรงค์พรหมศรีแก้วเนี่ยก็จะเดินทางไปสมทบที่อุซเบย์รวมไปถึงสิทธิโชคพาโสเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าพร้อมอย่างมากโค้ชโย่งบอกเลยนะครับว่านักเตะชุดนี้ที่เขาเลือกมาเนี่ยว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดและในการไปเล่นชิงแชมป์เอเชียนะครับโค้ชโย่งยืนยันว่าขุมกำลังของทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้ถือว่าดีมากๆนักเตะแต่ละคนมีความสามารถที่ดีนะครับและเขายืนยันเลยนะครับว่า นักเตะไปลุยเอเชียหนนี้เนี่ยจะต่างจากชุดซีเกมแน่นอนเพราะนักเตะตัวหลักของทีมชุดชิงแชมป์เอเชียเนี่ยได้มาร่วมทีมฝึกซ้อมกันแบบพร้อมเพรียงและนักเตะทุกคนก็ได้โชว์ศักยภาพในการฝึกซ้อมได้ดีมากทุกคนปรับตัวได้ดีขึ้นตามลำดับนะครับตอนนี้ทีมชาติไทยขอโฟกัสอย่างเต็มที่ในรายการเอเชียและหวังว่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีตอนนี้แก้ไขข้อผิดพลาดได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับอ่ะก็ส่งกำลังใจกันส่วน สิบเอ็ด ตัวจริงเดี๋ยวค่อยไปจัดในก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มนะครับแต่ถ้าจัดมาเนี่ยผมเคยจัดแล้วยังไงก็โหดนะครับทีมชุดนี้ ประตูอนพพลครพล กองหลังแบ็กโฟร์ก็ซ้ายเป็นฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ขวาเนี่ยเป็นในส่วนของนิโคลัสมิเคลสันคู่เซนเตอร์โจนาธานกับกฤษดากาแมนโคตรปึกครับแดนกลางธนวัฒน์กับชัยวิพัฒน์จับคู่กันแล้วก็มีในส่วนของเบนเดวิดเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกโอ้โหสนั่นชัยครับแบบนี้ขณะที่ปีกซ้ายเอกนิตปีกขวาชันณรงค์พรหมศรีแก้วลากตัดในแล้วยิงหน้าเป้าสุพนัทเหมือนตาอาชิตพลขี้รมศิริโยคพาโสกรวิทยาสากุตาสั้นเล่นได้หมดนะครับก็ถือว่าพร้อมจริงๆนะดูโปรแกรมกันหน่อยสำหรับ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่อุซเบย์เนี่ยสองมิถุนายนเจอกับเวียดนามนะครับสี่ทุ่มตรง ห้ามิถุนายนเจอมาเลเซียสี่ทุ่มตรงแล้วก็แปดมิถุนายนเจอกับเกาหลีใต้สองทุ่มตรงติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ Eleven Sport ก็เป็นแอปที่เคยถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ชุดนี้กันได้ถ้าเราประสบความสำเร็จก็จะทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาติดตามกันข่าวสารเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามเรื่อยๆละกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับรวมไปถึงฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์และคุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ข่าวสารฟุตบอลไทยที่ผมอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูในทุกๆวันเลยนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ว่า ยี่สิบสี่ คนที่โค้ชโย่งเรียกไปในหนเนี้ยคุณคิดว่าใครจะเป็นคนเด่นและคนเสียดายใครที่ถูกตัดออกไปลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปนี้ผมต้องพนุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ